เอาเลยครับก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Blue Flame นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการลงวิธีการใช้ Chikii นะครับผมกับ NetBoom นะครับส่วน NetBoom จะเป็นคลิปหน้านะครับก็อาจจะคอมเมนต์นี้นะครับเมื่อปีที่แล้วผมก็ไม่ได้ทำคลิปเลยสอนโหลดหน่อยครับผมตอบหมดไม่ไหวนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องมาทำคลิปนั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน Chikii ก่อนนะครับคลิปนี้เป็น Chikii การใช้งานแล้วก็การเติมการทำระบบเกมนี้เป็นยังไงของแอปนี้นั่นเองนะครับก็ขออนุญาตโหลด Chikii แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนกันนั่นเอง ผมจะมาบอกด้วยนะครับว่าใช้ยังไงบ้างนะครับคนมีคนถามมาเยอะมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำคลิปสอนกันนะครับภายในคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ โอเค รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีเสียงรบกวนมากมายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เราอยู่ใกล้ถนนนะครับบ้านผมนั่นเอง เอาล่ะไม่ได้ทำคลิปสายนี้มานานแล้วนะครับผมก็เลย ทำให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้ขอยัดโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมโหลดนานมากเลย เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับรอติดตั้งก่อนนะครับผม อ่าแอป Chikii หรือ Chikii นั่นเองนะครับผม โอเคเมื่อเราเข้าแอป Chikii ไปนะครับผมสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ไอ ดี สำหรับผู้เล่นใหม่เลยมันก็จะมีประมาณนี้อาจจะทำให้เราดูงงๆนะครับผมอ่ะเราก็กดข้ามได้นะครับแอนิเมชัน การโฆษณาก็ไม่มีอะไรเข้ามาแล้วก็ทำการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ล็อกอิน Google มันจะได้สิทธิพิเศษนิดนึงคือสามารถเล่นเกมฟรีได้นะครับถ้าล็อกอินเฟซมันก็จะ เหมือนเราต้องเติมเองแล้วก็หาเล่นฟรียากมากนะครับผมแต่ว่าแอปเนี้ยมันฟรีได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยผมจะล็อกอินด้วยอะไรก็ได้นะครับส่วน ไอ ดี ที่ผมสมัครไปแล้วแล้วมัน เคยใช้ วี พี ครั้งแรกไปแล้วมันก็จะ ราคาแค่ไม่กี่ร้อยนะครับหลักร้อยนิดๆนะครับผมหลักร้อยนิดๆหรือว่าสามสิบบาทแปดสิบบาทอะไรประมาณเนี้ยนะครับส่วนคนที่เคยแบบไม่เคยเล่นนะครับจะสามารถมีหนึ่งร้อยกว่าบาทใน วี ไอ พี สามวันในครั้งแรกนั่นเองนะครับสมมติเราสร้าง ไอ ดี อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับขอยัดเข้า ไอ ดี ก่อน มันจะมีหลาย Google ในเมลที่เคยทำเข้าไปนะครับส่วนเมลตัว ตัวที่สองเนี่ยผมจะให้ดูว่าผมเป็น วี ไอ พี หรือเปล่าหรือไม่มีเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่า ไอ ดี นี้นะครับเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนขอดูโปรไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่คือ ไอ ดี ที่เคยสร้างแล้วนะครับแต่เป็น ไอ ดี ที่ไม่เคยมี วี ไอ พี นี่คือ ไอ ดี ผู้เล่นใหม่เป็นแบบนี้นะครับจะขึ้น สองจุดเก้าเก้า ต่อสัปดาห์เป็น week นะครับ วี ไอ พี แบบอ่าครั้งแรก นะครับ มันก็จะมีสิทธิพิเศษเขียนแบบนี้นะครับ อ่า คนที่เป็น วี ไอ พี จะได้เหรียญรายวันนะครับ ได้คิวด่วน ได้เกมฟรีรายสัปดาห์นะครับ ได้คุณภาพชัดขึ้น ได้รางวัลแต้มสะสมนะครับ ได้ชื่อสีแดงดูเป็นเท่ๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีที่เซฟนะครับ ข่าวบันทึกราคาถูกขึ้นอะไรประมาณนี้ ส่วนคนที่ใช้แบบเติมเงินปกติก็จะมีคุณภาพราบรื่นปกติพอใช้ได้นะครับ ส่วนที่ผู้ใช้ปกติคือไม่ค่อยมีอะไรเลยและคิวเยอะนั่นเองนะครับ นี่คือสำหรับคนที่ผู้เล่นใหม่จะขึ้นแบบนี้นะครับ สองจุดเก้าเก้า ก็คือลดจากราคา สิบสอง ดอลลาร์นะครับ แล้วมาดูกันราคาของจริงนะครับ จะอยู่ภายใน เจ็ด วัน คนที่เป็น ไอ ดี ใหม่จะมี ไอ ดี เจ็ด วันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ เติมได้ง่ายๆครับ คลิกเข้าไปครับสำหรับผู้เล่นใหม่จะขึ้นแบบนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับ มาดู ไอ ดี คนที่เป็นผู้เล่นเก่ากัน ส่วน ไอ ดี ผู้เล่นเก่าก็จะราคาสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปดู อ่ะ อันนี้คือ ไอ ดี ผู้เล่นเก่านะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลย นี่ครับ ไอ ดี ผู้เล่นเก่าครับผม ไอ ดี ใหญ่ก็จะประมาณนี้ กูลาร่า เอส เอส นะครับ ผมก็จะขึ้นใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันยังไม่เก่าเกินไปนะครับ ผมมีอีก ไอ ดี หนึ่งเดี๋ยวให้ดูอ่ะ ต่อไป ไอ ดี Facebook นะครับ ไอ ดี Facebook นี่จะเป็น ไอ ดี เก่ามากๆเลยนะครับ คนที่เคยกด วี ไอ พี ไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาให้ดูนะครับผมสักครู่ นี่คือ ไอ ดี ใหญ่ของผมนะครับ เคยใช้ วี ไอ พี ไปแล้วนะครับ สำหรับคนที่เคยใช้ วี ไอ พี ไปแล้ว ตามจริงมันจะไม่ขึ้นสีน้ำเงินแบบนี้หรอกครับ มันจะขึ้นเป็นแบบราคาแพงเกินนะครับ เติมแบบสี่ห้าร้อยอะไรประมาณเนี้ย เป็นเดือนหนึ่งนะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมใช้ วี ไอ พี แล้วผมก็ตัดตัดสมาชิกทาง Play Store ไปนั่นเองนะครับ หรือว่าเราจะเติมทางอัญมณีก็ได้นะครับ เติมง่ายๆครับผมนะ คลิกเข้าไปที่เติมเงินตรงนี้ เลือกที่สองระบบเลยนะครับ จะมีทั้งธนาคารแล้วก็พวกอ่า wallet ต่างๆนะครับ ล็อกเอาเองนะครับ ส่วนราคามันจะแต้มคิวไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนบัตรสีเหลือง เหรียญเหลืองเนี่ยจะเป็นเติมเพื่อเล่นเป็นเวลานั่นเองนะครับ ระยะเวลาประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับผม สองร้อยสี่สิบ เหรียญคือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หกร้อย เหรียญ สามพันหกร้อย เหรียญคือ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ค่อนข้างแพงเลยนะครับ ประมาณนี้ อ่า ก็ประมาณนี้ ส่วนการที่บอกไปคือ อ่า แบบ แบบผู้ใช้ปกติคือโหลดเกมเข้าหน้าเกมคือนานมากๆนะครับ ส่วนผู้ใช้ที่เป็น วี ไอ พี แต่ก่อนนะครับ ก็จะเข้าไวนะครับ หนึ่งนาที สองนาทีเข้าประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเค มีอะไรสงสัยกันอีกไหม ไม่มีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีฮะ See you ครับผม